ลงไปลูกลงไปยเห็นให้เราสลิมเนี่ยน,นียังหอมตาแดงไง<อ><อ>ยังข้าวเนสีบ้าหรอช่างหลอช่งางก็ไม่สีาย,า,อา,อยายเทค<อ>กนันมว้าข้าวเอาเมื่อยแล้วนะไปเอาเงินมาขึ้นอเอาเงินมาขึ้นเอากไปแหะไปชงเขาหน่อยนะ

วยล้าจลเงเยังสก้เต็มรถบุญบุปานล้วอกปานสิห้อยนักแล้วรถเที่ยวแต่ก็บอใช้รถจักเก่าป่มนักหรอมนักโอเคาเบาไปใช้ในรถจักรไปึงทังเลย แล้วก็ดร่งร้านแล้วกรงมันงายลังนะคะย่าาคมาอีกทีมันกอดพ่อมันตีออาหลังอารมายเบิ่งมันเด้อเธอมันจองไม่รูมันแล้วฝ้าตาขืนยัน้าวตะขืนยันตะบอิที้ ท่านอวยท่านเอียเล็ยกเอาลูกจ๊บอยหนคอยอกคอยนี่โไะคอยลูกคอยแล้วก็อวยหน้าที่เจ้าพันอยู่นะห่างจากโมวานประมาณ อ่าสิบกิโลนี่แหละทุกคนแต่ว่ามันกับโบมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าสามารถโทรไะไรไม่ถึงว่าโทรเบอร์นะแต่ว่าโบาสามารถใสแแแ่แอปพลิเคชันอินเทอร์เน็ตเองได้ก็คือขาดการติดต่อไปเลยนอถ้าซึว่าเข้าสีส่งข,อข,อข้อความเองนี่เข,ข้าก็ต้องเขามาในหมบานนี่ก็คือหมบานที่อ่าที่สะพานอยู่นอแต่ว่าเือนเก่าของสะพานนะี่มันจะเข้าไปในซอยนี่เด็ ปีสองพันสิบเก้านะเส้าพันภาวินตันขามมาฟังเล่าเนาะและพวกรีคูวิดมันมากในทุกคนและเส้าพันธ์ะโบสาหมาขามไปฟังไทยได้ตอนนั้นวินตันอายุประมาณหาเดือนและที่นี่เส้าพันกับออกไปยูหน้าฮะเละทุกคนเพราะว่าพ่อกับเมยของเส้าพันจะยูหน้าเป็นรักๆนะเส้าพันกับออกเมื่อยูน้ำพึินตอนนั้นเส้าพันกับมีแฟนเนาะแต่ว่าเวลาที่ว่าเส้าพันออกไปยูหน้าฮะกับเซบุเรคุยกันแมบว่าสามวันหรือบางเถื่อกับเป็นอาทิตย์เลย บางทีสะพานเขามารัจแบตเตอรี่อยู่ในมูบานะจะมาสายอินเทอร์เน็ตนะจังไรคุยกันสะพานคิดว่าคนที่ว่าเขาบริเลคุยกับแฟนไลฟ์ว่านนะเออเขาอาจจะส่งข้อความมาหาแบบว่าอ่าเป็นจังไรจังนะเธอสบายดีบออยังนะเขาหายไปใช่ไหมกับเขาใจว่าเออเขาหูอยู่ว่าเขาแบบว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเขาอาจจะมีความกระตือดือหล่นดืวอว่าอยากหูอ่าแบบอยากหูชีวิตเป็นอยู่ของเฮ้าแะ้วก็ของลูกนะ เวลาที่ว่าสะพานเขามาในมู่บ้านมาใส่อินเตอร์เน็ตคือโบเห็นข้อความใดๆเ้ยทีวาเขาส่งมาแบบว่าเออแบบชงมาหาเฮาแบบอัปเดตชีวิตของเขาหะนะก็คือแบบเงียบไปเลยม่แต่ว่าตอนสะพานเขามาในมู่บ้านสะพานกับชีโธหาแล้วก็เซนหาก็จังไดนคุยกันแต่ว่ามีความหูซืือว่าเออเขาอะไรแบบว่าเป็นห่วงเนี่ย่ไหหูซืือว่าเออเขาแหลวแต่เฮาเนี่ยสช่ะเออเธออยากไปอยู่หน้าแบบว่า จักเมือก็ได้เรียวเตะรวดไปดวดยังบุตกเป็นห่วงประมาณนั้นนะเศรษฐผู้หญิงมันก็แปลกๆป่นปนะหูซึกว่าเออมันบปกติะนะหูซึกว่าเขาบ่อยจะแบบว่าอยากคุยนะอยากแบบหับหูชีวิตการเป็นอยู่ของเฮ้าแต่กับมาฮูพายล้างนอนหลังจากที่ว่าสะพานกลับไปประเทศไทยเนะห็นก็คือแบบว่าตอนพ่อหนานกันค่ะนะหูซึกว่ามันแบบเขาหูซึกแบบดีใจแน่บอดีใจแนง,งนะสินะหูซึกแบบเออดีใจแบบเออได้เห็นลูกแต่กับหูซึกว่าเขา มีเอยียงเนี่ยเฟงีงถึงประเทศไทยโมหอนตเช้สาสี่โมงนอนสะานก็จับพีดูดไหลรายาย,ยางมีรักฐานลายยางนอนทั้งสินผมค้งผู้หญิงแบบว่าเออซีท้องอยังหันะสะพานก็บเออจับได้หนะที่เรามาทั้งเบิร์ดนีนกกาซิบอกว่าถามวายากเสียแฟนก็นอย่าออกไปอยู่หน้า มันฮัทมันมันกด้นอย์ไงมันใส่ยืมบะแดเจ้าใช้มาสีักสีขาวสีปุเปื่อไม้ดำก็มาสีขาวน้มันจะเห็นไก่นะใส่ได้รมันบะอะไรของเด่นเนี้ย้ายจะไหน่ะไรตัวนี้แปดสิบป้าตัว มีสื้อเ่สเม่เดอยีุณีซื้อเนสมันือทำอไรค่ะูว่ากัมุนเอาดอกต้องหวกันเลย้อหัวเือเ่เอาดอกเอาดอกออเดอเอาอหี่แดงงามดาแล้วบอฮะเอาตันั้

เฮ็ดอ๋ออย่าไปไน้ำน้ำบ่เย็นมีบ่น้ำหัวเสือน้ำบ่เย็นเอามาเด้อเอาตุ๊กีตุ๊กเดียวอย่าไปเฮ็ดหงเพิ่นเด้อสู้บ่ฮะ

mắng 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 ngắn mắng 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 đi ừ áo, áo เบบเป็นมาดโมมีนะโมบ่ดีแล้วมันเสกเป็นล้แข็งเออเดๆนะพี่ห้าห้าดาดิอะมันเสียสาวไปเอาสั้นมาตัว มามเข้าประดานมาขายของนะประดานมะาขายนะ นเด้อบึงว uh ิธ uh ีการเห็ดเออ๋อเนี huh ๋ยแม่รู Oliver> ้อเสียนหายเจ้าตัวนี้ไงเห็ดเพอขั้นตัวกระตี้เขาก็ใส่แทนวกเอยเลยอันนี้มันเนี่ยตงไิแทนกินมาบอกมองเราแล้ใสเจ้างอะไรวะน่ส่ตออเอันนั้นเนี่ยเป็นชุดเลยบอกตัุดเาง้นปูง้นชุดสุดมากอตต tôi có khi ăn bơ sài nhẹ nhẹ bơ nhạc bố sài nhạc ừ, bố nhẹ sides, side sides, sides, nhẹ nhẹ sài nhạc bố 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 อืมเส้นโพืิอไทยมันอ่อนกระอมมากกินฉันล่าสิเป็นแก็งๆเหนียวๆเนาะเออลวกซ้ํามันก็พอเนาะบ่ได้ลวกร้ายเนาะลวกน้อยเดียวเนาะ ม้นคนกบอันนั้แน่ะม้าคนกัมมากเกินเลยอันนี้ชอบกินโรคนี่มันยกพอดีกินเห็มันเป้นเน่ยบา้ามันเหนียวดี นี่ตางมากวยท่าบบนี้น้ามมานนำเนาะ कसैको लागि

เป็นเดี่ยวไม่เล่นนะใครพวกนี้ปลาหลายคนก็เรียกว่าเออสึนเงื่อพร้อมกันก็ได้ อานี่ก็ได้ถ้าตตมแล้วก็มานึ่กินนันฮอเอาไว้กุงเ็บวเนียงมาหย่านันบุ่กแห้งวะใครซุก่วยเทไรเงี้ยเอาหานวยซเอวยอฮะเอวยหอเอาหานวยาเขาคอดน้ำหา น้าหาใครลูกเพราะว่ามีคนสื่อไป